เครื่องสำอางนากาโนะของขวัญจากธรรมชาติสู่ผิวคุณ ไม่ได้ปล่อยซิงเกิลเดี่ยวมานานจนแฟนๆถามถึงสำหรับสาวเจนซุปเปอร์วาเลนไทน์ว่าแล้วเราไปอัปเดตจากปากเจ้าตัวกันค่ะ
ตอนนี้อยู่ในการ รอดนตรีนะคะกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอาจารย์นักดนตรีท่านไหนดีที่ทำเพลงให้กับเราทำดนตรีให้กับเรา เพราะว่า มีความรู้สึกว่ามันต้องเป็นแนวที่แบบ เพลงเนี่ยที่ได้มาเป็นเพลงลูกทุ่งอีสาน ที่เราปรับเปลี่ยนแนวมาเป็นอีสานเต็มๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นแนวที่เรารู้สึกว่าเราชอบอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยรออาจารย์นักดนตรีที่แบบ ทำดนตรีให้กำลังอยู่ในระหว่างเลือกอาจารย์นักดนตรีค่ะ
แต่เนื้ออะไรมีแล้วเนื้อพง
มีแล้วค่ะ
เออ
ตอนนี้ก็ส่งให้คุณ เจ้านายคุณทวีชัยฟังอยู่นะคะว่าโอเคไหมจะต้องอาจารย์นักดนตรีท่านไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แรกเจนคิดว่าจะทำให้ทันปีใหม่นี้
ค่ะ
แต่ว่าไม่น่าจะทันน่าจะเป็นหลังปีใหม่แล้วอาจจะได้ฟังแน่นอนเจนก็ฝากผลงานพวกเราสามสาวซุปเปอร์วาเลนไทน์ด้วยนะคะแล้วก็เพลงเดี่ยวของเจนที่กำลังจะคลอดมาในวัยนี้นะคะ
อ่า
ก็ชื่อเพลงว่าดีใจบอนะคะ อยู่ในช่วงของการ เรียบเรียงหาอาจารย์นักดนตรีอยู่นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยทางช่อง YouTube ท็อปไลน์มิวสิค Official แล้วก็ผลงานอีกหลายๆเพลงของพวกเราซุปเปอร์วาเลนไทน์แล้วก็บันทึกการแสดงสดด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย